สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel แม่ซิมอนเลิกงานมาแล้วเมื่อยเลิกงานมาแล้วแล้วก็อันใดบ่ทันได้ไปรับลูกดอก แม่ซิมอนไปบ่ไหวอากาศมันหนาวนะหนาวแล้วก็หิมะตกหิมะอันมื้อนี้ตกพี่น้องเอ้ยแม่ซิมอนหนาวแฮงก็เลยเป็นทรงอันเลิกงานมาเมื่อยๆก็เลยให้สามีไปรับเด็กน้อย แม่ซิมอนก็เลยขอนั่งพักเบิ่งแมว คือสิหนาวแฮงเนาะ <laughs> หนาวคักหนาวแฮงแม่ซิมอนก็สิมาเว้าต่อเนาะอันที่ว่าเพื่อนคนใหม่ที่เพิ่นมาอยู่ได้สองปี เพิ่นได้เฮ็ดงานแล้วเด้อแม่ซิมอนหางานให้เพิ่นทำได้แล้ว งานทำความสะอาด บ้านคนชราเพิ่นเว้าภาษาอังกฤษได้น้อยหนึ่งแต่ว่าภาษาดัตช์ก็นิดๆหน่อยๆก็แม่ซิมอนหางานให้เพิ่นเฮ็ดได้แล้วเฮ็ดงานทำความสะอาดชั่วโมงละสิบห้ายูโรเพิ่นเฮ็ดสามชั่วโมงนั่นละเฮ็ดงานอันไหนทำความสะอาดบ้านคนชราก็บ่ไกลจากบ้านเพิ่นปานใดดอกก็นี่ล่ะพี่น้อง ถ้าเฮารู้จักคนไทยที่เขามาอยู่ก่อน เขาแนะนำเฮาถ้าเฮาฟังเขาเนี่ยเฮามีเพื่อนเป็นคนไทยน่ะ คนมาอยู่ใหม่ๆมันก็สิได้อันดีตรงนี้ล่ะ คือว่าคนแนะนำหางานให้มันก็สิง่ายขึ้น เพราะว่าบางคนมาอยู่สามสี่ปี อันประเทศบ้านเขา เรียนหนังสือจบแล้วๆบ่ทันได้หางานหาการทำก็ย้อนคือว่าบ่ได้คบนำหมู่คนใดก็คือว่าอยู่แต่เจ้าของมอๆแม่ๆบางคนคือว่าสอบเรียนมาแล้วแล้วมาอยู่กับสามี ก็คือว่าไอ้อันเรียนหนังสือจบก็อยู่บ้านซื่อๆงานการก็หาเฮ็ดบ่ทันได้ได้จักสิไปสมัครงานเฮ็ดอิหยังบ่มีไผแนะนำให้บ่มีหมู่คนใดที่สิหางานยื่นมาให้เราเราสิไปรู้จักกับไผที่ว่าเขาสิแนะนำงานให้เราถ้าเราบ่คบหมู่หลายๆเอาล่ะแม่ซิมอนก็เลยมาเว้าสู่กันฟังว่าเขาเจ้าได้ไปเฮ็ดงานแล้ว เออไปเฮ็ดงานทำความสะอาดบ้านคนชราก็บ่ไกลดอกก็อันเป็นหยังแม่ซิมอนคือหาให้เพิ่นอั่นทำความสะอาด เวลาเพิ่นมาส่งลูกแม่นบ่มาส่งลูกเพิ่นตอนเช้าเจ็ดโมงเช้าจั่งซี้ขึ้นรถบัสมาปั๊บก็สองโมงก็ย่างไปเฮ็ดงานหม้องบ้านคนพักชราเนี่ยอยู่รอแถวบ้านแม่ซิมอนเฮ็ดงานทำความสะอาดตั้งแต่สามชั่วโมงเนาะก็สองโมงเช้าสามโมงสี่โมงรอๆใกล้จะลูกจะเลิกโรงเรียนก็รับลูกเสร็จแล้วก็กลับบ้านพร้อมกันไปเลยนั่นล่ะ เพราะว่าลูกน้อยผัวเพิ่นก็คือว่าบ่ทันได้มีเงินสิจะจ้างอันคนมาดูแลเนาะเพราะว่ามันแพงนะก็เลยให้ปู่กับย่ามาดูแลให้ เขาก็แบ่งหน้าที่กันล่ะพี่น้องแบ่งหน้าที่ที่ว่าสามีเพิ่น อันไหนตอนที่แรกสามีเพิ่นก็ อันไหน แบ่งเวลาบ่ถึงเนาะว่าไผสิมาดูแลลูกเพราะว่าเงินดูแลลูกก็มันบ่หลายนะพี่น้องผู้ชายเฮ็ดงานผู้เดียว แล้วเพิ่นก็ต้องส่งเงินให้ อันไหนลูกเพิ่นคนที่ติดกันกับอัน เมียเก่าพร้อมนะรายเดือนรายเดือนเนาะเขาต้องรับผิดชอบเด้นั่นล่ะ แม่สิเพิ่นก็ดีใจนะว่าเพิ่นได้เฮ็ดงานเนาะ ก็สิเฮ็ด ได้อันใดสองวันแล้วพี่น้อง ก็ถามอยู่ว่าเป็นจั่งใดเฮ็ดงานน่ะตอนนั้นในที่ว่าแม่ซิมอนไปรับลูกเมื่อวานนี่ ก็ว่าดีอยู่ก็บ่ยากเนาะก็คือว่าทำความสะอาดทำความสะอาดอันบ้านหลังหนึ่งทำความสะอาดชั่วโมงหนึ่ง อันก็ถูเรือนเก็บเมี้ยนของเช็ดกระจกทำครัวเสร็จในเวลาสามชั่วโมงน่ะเฮาเฮ็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้ว บ้านคนเฒ่ามันก็บ่หลายดอกพี่น้องมันเป็นแค่ชั้นเดียวก็คือห้องห้องนอนแล้วก็เป็นครัวแล้วก็ มันเป็นบ้านคนชราที่ว่ามีพยาบาลก็มาดูแลก็บ่ซ้ำหกนะก็นั่นล่ะมันก็เฮ็ดก็สำบายอยู่เพิ่นบอกสำบายก็ดีอยู่งานบ่หลายงานบ่หนักเฮ็ดแล้วก็แล้ว แล้วก็ อันต่อไปนี้ก็สิพาเพิ่นไปเปิดบัญชีธนาคารเป็นของตัวของแม่ซิมอนก็สิพาเพิ่นไปเปิดบัญชีเป็นของตัวของเพราะว่าเพิ่นไปตกลงกับอันสามีแล้วเนาะว่า อันได้งานทำแล้วแล้วก็คือว่าอันจะเก็บเงินอัน ส่งเสียพ่อแม่ เล็กๆน้อยๆ ก็นั่นล่ะ สามีเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกเนาะเพิ่นก็ฮู้ว่ามาอยู่สองปีแล้วบ่ทันส่งเงินให้ส่งทองให้พ่อแม่ ก็คือว่าตอนที่คุยกันกับสามีก็เขาส่งเสียบ่ได้เนาะเพราะว่าภาระทางนี้เขามีลูกตั้งสามคนแล้ว อันภาระมันหลาย ค่าอยู่ค่ากินก็แพงสามีเขาก็เลยตกลงว่าเฮ็ดงานก็ อันแบ่งส่งเสียทางพ่อแม่ก็ได้ แม่ซิมอนเดี๋ยวว่างไปวันจันทร์นี่แหละสิพาเพิ่นไปเปิดธนาคาร เพราะว่าไอ้เพิ่นอยากมีบัญชีเป็นของตัวของแม่ซิมอนก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเนาะคลิปสั้นๆนี่ล่ะพี่น้องถ้าฮู้จักหมู่คนไทย ที่มามาอยู่ใหม่แนะนำกันมีเพื่อนคนไทยมันก็ดีตรงนี้แหละว่าการที่เขามารู้จักคนไทยที่ว่า อันอะไรเขาแนะนำหางานให้เฮาได้เฮาบ่เลือกงานเฮาก็ลองเฮ็ดไปก่อนเล็กๆน้อยๆดีบ่ดีงานเล็กๆน้อยๆอาจเฮาจะได้เฮ็ดซุมื้อซุมื้อก็ได้เพิ่นก็เฮ็ดงานได้สี่วันต่ออาทิตย์ที่นี่เฮ็ดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนั่นล่ะเพราะว่าปู่กับย่าเขาก็บ่ได้อยู่บ้านไกลเขาก็มาดูแลลูกเพิ่นได้เขาก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ปัญหาทุกคนมันก็มีทางออกแค่ว่าเขาจะแก้ปัญหาอันใดง่ายหรือยาก นั่นล่ะพี่น้องเรื่องที่ว่าทะเลาะกันกับแฟนของเขาก็คือว่าถ้าเขามีงานทำแล้วการทะเลาะกันมันก็เล็กน้อยๆลงไปเขาก็มีเวลาดูแลครอบครัวมีเวลารับลูกแล้วก็มีเงินเก็บแล้ว ถึงจะบ่หลายก็สร้างก็ค่อยเก็บออมเอา แม่ซิมอนก็แนะนำเขาไปในทางที่ว่าแม่ซิมอนที่เห็นคนที่มาอยู่ใหม่ๆเขาก็เริ่มต้นจังซี่ล่ะภาษาเขาก็ค่อยๆเรียนไปถ้ามีเวลาช่วงบ่ายๆรับลูกกลับบ้านเร็วๆก็มีเว็บไซต์หนังสือหยังเขาก็เบิ่งอ่านพยายามคุยกับสามีเป็นภาษาดัตช์เดี๋ยวก็ค่อยเก่งเอา พอลูกเขาใหญ่ได้แล้วมันก็สิสำบายขึ้นกว่าเก่านะช่วงนี้ลูกน้อยๆเขาก็ต้องดิ้นรนไปก่อน แม่ซิมอนก็มาเล่าสู่กันฟังล่ะพี่น้องจ้าแม่ซิมอนเลยบ่ได้ไปรับลูกให้สามีไปรับเลิกงานมาก็โอ้แมว เห็นว่าพี่น้อง นอนหลับ การมีหมู่ในต่างแดนก็เป็นสิล่ะพี่น้อง หางานหาการให้หมู่ทำซอยเหลือหมู่ใดซ้ำที่เฮาซอยใดแหละ
Snel, snel iedereen.
มาแล้วมาแล้วเลิกโรงเรียนมาแล้วพี่น้อง
Daar zijn we dan weer allemaal.
<laughs> ได้อีหยังมาครับ
Wil je bij Ella slapen? Uh, hoe heet dat? Uh,
เลิกโรงเรียนมาแล้ว
spelen vandaag dan? Wil je bij Ella spelen?
เอ็มพี่น้อง
Of bij
แม่ซิมอนสิพามาเบิ่งเด้อบรรยากาศข้างนอก มันหิมะตก หนาวคัก พามาเบิ่ง เลิกงานมาหั่นผักนะพี่น้องร้านแขก
Uh,
ตอนบ่ายสี่โมงห้าโมงแลงแม่กับซิมอนก็ไปร้านอันในร้านอันไทยคุณพี่น้องหิมะมันตก นี่รอยหิมะตก เมื่อคืนนี่เห็นบ่เอ้ยหนาวคัก เย็นจะจ้อยอยู่สามองศาเซลเซียส <laughs> หนาวแฮงตอนแลงๆแม่ซิมอนก็ไปเฮ็ดงานร้านไอ้ไทยร้านอาหารไทย แม่ซิมอนเข้างาน ช่วงนี้แหละ อันสี่ห้าโมงแลงเพราะว่าแม่ซิมอนหน้าที่เฮ็ดกับข้าวอย่างเดียวพวกเขาเตรียมของเรียบร้อยแล้วแล้วแม่ซิมอนก็เลิกงานละสี่ทุ่มพี่น้อง <laughs> เอ้ยหนาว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 
Wow, lekker.
ได้อีหยังมาเนาะเลิกเรียนแล้วพี่น้องทุจ้าสวยๆเนี่ยเร็วทุจ้าเนี่ยทุจ้าหน่อยค่ะ
Ja.
ฟังภาษากับบ่รู้เรื่องพี่น้องภาษาไทยภาษาลาวสับสน ของเล่นพูดเรื่องเรียนมากับสภาพมันสิเคย
Black.
ใส่ใส่หลังซ้ำดิเพิ่น
Land van het leven. Zien kan mijn mama.
เอากระกระดิขอบคุณสุภูทุกคนที่เขามารับชมให้กำลังใจช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะ เด้อแม่ซิมอนก็สิหากินข้าวกินน้ำ <laughs> ก่อนขอบคุณที่เขามารับชมเขามารับฟังที่เป็นกำลังใจให้แม่ซิมอน เด้อจ้า บ๊ายบาย
Wow, een grote. Dit is baby, dit baby, de handen op de sky. Baby. Hallo, lady. Circle. And bye. Baby. Uh, maar geen bye bye. Bye bye.